และในช่วงนี้นะคะ เราเปลี่ยนแบบฟอร์มของเราเป็นผ้ากันเปื้อนขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนเมนูอาหารจานโปรดของคุณให้เป็นจานนี้ดีจังค่ะ เดี๋ยวให้เชฟนะคะ อธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะว่าแบบในส่วนประกอบนั้นมันมีอะไรบ้างนะคะ
คือส่วนประกอบของชานมปกติเนี่ยนะคะ ที่สำคัญที่อ้วนมากที่สุดเนี่ยคือตัวไข่มุก
ความร้ายกาจของมันก็คือว่ามันมีปริมาณของน้ำตาลที่ร่างกายดูดซึมได้เร็ว ทานไปแล้วดื่มไปแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งก็จะหิวอีกแสดงว่ามันไม่ค่อยอยู่ท้อง ดังนั้นมันก็นำไปสู่โรคอ้วนโรคเบาหวานอย่างเงี้ยครับ
ก็คือทานมากดื่มมากมันก็สะสมมากนั่นเอง เรากินอันเนี้ยสี่ร้อยกว่ามันเท่ากับข้าวมื้อนึงแล้ว เราก็ไปเสริมข้าวอีก มันเป็นปัญหาของการสะสมไขมันในชั้นหน้าท้องเราเนี่ยแหละ สาวๆก็จะมีปัญหาตรงนี้เยอะมาก เราจะต้องมาเปลี่ยนเมนูตรงนี้กันนะคะ โดยอาศัยให้เชฟเนี่ยนะคะ ให้สูตรลับนะคะ เปลี่ยนวัตถุดิบดีๆให้ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกัน น้องอังชอบกินน้องอังทำเลย วันนี้เรามาเริ่มทำกันเลย ปกติเราก็จะมีชาอัดสำใช่ไหมคะ วันนี้ต้มมาให้แล้วเรียบร้อย ชาอัดสำมันจะหอมนวลพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหมาะกับทานชานมไข่มุก ชาร้อนๆมาเราก็ตามด้วยน้ำตาล วันนี้เรามาเปลี่ยนเป็นหญ้าหวาน อ่า เราก็ลองใส่น้ำหญ้าหวานเลย ใช่
ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะคะเชฟ
อืม
อ่า เริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ
เอาหญ้าหวานนี่ใส่ในชา
หญ้าหวาน
เข้มข้น
ทั้งหมดนี้ประมาณ สามสิบ แคลอรี่เท่านั้นเอง
อ
ไม่ได้
อ่า
ื
เยอะมาก
โอเค
มอ่ะ ต่อไป
อ่ะเอาครีมเทียมก่อน
อ่าครีม
ครีม
อ่ะ
เทียม
เทียม
สมัยก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าครีมเทียมเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพ
ใช่
ขออนุญาตปรุงไปด้วย
สมัยนี้เป็นยังไงคะ
ก็ สมัยก่อนเนี่ยคือครีมเทียมเขาเขาต้องการทำให้ตัวครีมมันเป็นเป็นผงผงขนง่ายนะครับทีนี้เขาก็เลยมีการทำการเติมไฮโดรเจนเข้าไปแล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหาที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดจากกระบวนการที่ไม่สมบูรณ์แต่ตอนหลังเนี่ยเราเปลี่ยนกระบวนการใหม่แล้วก็ใช้องค์ประกอบใหม่ปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมก็มีการเปลี่ยนรูปแบบในการทำใหม่
อืม
ก็เลยทำให้มัน เป็นสิ่งที่ร้ายน้อยลงใช่ไหมครับอย่างไรก็ตามคือเราก็ไม่ได้ใช้เยอะเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ได้ส่งผลเสียต่อสุขภาพมากนัก
อ่า
เรียบร้อยแล้วค่ะเราใส่
ใช่ครับ
นอกจากนี้เราใส่ครีมเทียมเพื่อเพิ่มความหวานความมัน
ครีมเทียมไปแล้ว
แล้วเราใส่นมเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อเพิ่มตัวโปรตีน
อืม
อ่า
ใช่ เราใส่นมประมาณถึงขีดสามร้อย ประมาณห้าสิบ
สามร้อย
สามร้อย
กรัมใส่ไป
ห้าสิบมิลลิลิตร
อันนี้เป็นนม
ใช่อัน
เนาะ
อะไรครับ
นี้เป็นนมจืดค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในแก้วนี้ ตัวไข่มุก
ไข่มุก
อ่
อ่า
นั่นเองอะ
า
ปกติไข่มุกเราเนี่ยมันจะเป็นแป้ง แป้งเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำตาล
ใช่
มันคือตัวอ้วนที่สุดเลยในแก้วเนี้ย
เราใช้เป็นบุกนะคะ
ในบรรดาทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ วันนี้เราเปลี่ยนเป็นเม็ดบุกค่ะ
ครับ
เม็ดบุกอันเนี้ย
ชอบค่ะชอบเคี้ยวขอเยอะๆ
อืม
อ่าเม็ดบุกมันก็จะดูกรุบๆเนาะ
มันจะกรุบกรุบ อืม
ต้องบอกท่านผู้ชมครับว่าเม็ดบุกจริงๆก็คือเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เป็นหมวดคาร์โบไฮเดรตแหละครับนะฮะแต่ว่าไอ้คาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มันย่อยไม่ไม่ได้ในลำไส้
อ่ะ
ฉะนั้นเวลาเราทานบุกเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราอิ่มท้องได้นานด้วย
เรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำส่วนผสมเรียบร้อยแล้วก็เหลือการแบบว่าเอามาจัดใส่แก้วเนาะ
ใช
เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะคะ
่ เอาเลย เอาน้ำแข็งใส่เยอะๆจะได้ชื่นใจค่ะ
ใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ อ่า
ต้องบอกว่าพอจากแก้วนี้แล้วเนี่ยดั้งเดิมมันมีประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย แคลอรี่นะครับแต่ตอนนี้เราลดเหลือประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่ เรียกว่าก็ได้ดื่มด่ำกับความสุขในการดื่มเครื่องดื่มที่เราชอบเนาะในแคลอรี่ที่น้อยๆนะครับ
มาถึงช่วงอาหารจานโปรดของคุณเปลี่ยนให้เป็นจานนี้ดีจังนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าเราจะทำยำเส้นบุกปลาดุกย่างใช่ไหมคะ มาอธิบายเรื่องของส่วนประกอบกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าครับ
วันนี้เนี่ยก็คือ แรกแรงบันดาลใจอะมาจากยำวุ้นเส้นแหละ เพราะว่าเป็นคนชอบทานยำวุ้นเส้นเนาะปกติยำวุ้นเส้นเราก็จะแบบเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆทีนี้วันนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็น สัดส่วนของอินกรีเดียนที่มันดีต่อสุขภาพมากขึ้น
เป็นยังไงครับเดี๋ยวลอง
นะ ก็คือเปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นหญ้าหวาน
อ๋อดีเลยอ่า
อ่าน้ำปลาเนี่ยปกติเราใช้เยอะ แต่วันนี้เอาสาหร่ายพวงองุ่นมาช่วยสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยมันมีความเค็มอยู่ในตัว เราก็ลดน้ำปลาได้ ที่เหลือก็จะเป็นสมุนไพรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นมะเขือเทศที่ดีต่อสุขภาพ หอมแดงมีขึ้นช่าย เดี๋ยวระหว่างเราทำไปจะต้องพึ่งพี่หมอเยอะนิดนึง
อ่า
ให้ช่วยอธิบายว่าแต่ละอย่างดียังไงนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มเลยดีกว่าว่าเราเริ่มมาจากทำน้ำยำก่อน น้ำยำเราก็จะเริ่มมาจากตัวมะนาว อย่างที่บอกเมื่อก่อนเราใช้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งทีนี้ก็จะกลายเป็นสองส่วนมะนาวแล้วก็หนึ่งส่วนน้ำปลาหนึ่งส่วนน้ำตาล
ก็คือรสก็ยังกลมกล่อมเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอินกรีเดียนอื่นมันมีความเด่นของมันก็เลยใช้น้ำมะนาวเยอะหน่อยใช่ไหมครับ
ยังกลมกล่อมเหมือนเดิม ใช่ใช่ค่ะ น้ำมะนาวเยอะหน่อย
อ่า อันนี้ก็จะได้วิตามินซีนะครับในช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ
ใช
แล้วทำให้เราใส่น้ำปลาอันนี้ได้น้อยลงอ่านะครับ
่ น้อยลงใช่ น้ำตาลก็ใช้หญ้าหวานแทน
ส่วน อ่าหญ้าหวานก็เป็นสารทดแทนความหวานที่ไม่ให้พลังงานก็ถ้าใครกำลังควบคุมระดับน้ำตาลอยู่น้องงานครับอย่างนี้ก็เหมาะสำหรับคนกลุ่มนั้นเลยเช่นคนเป็นเบาหวานคนคุมน้ำหนักอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ใส่หอมแดงนิดนึง ให้มีรสเผ็ดๆนิดนึง
อ่า
ต่อด้วยเห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเส้นบุก
โอเคเส้นบุกนี่กินแล้วมันต่างกับเส้นธรรมดายังไงอะเส้นวุ้นเส้นอย่างเงี้ยครับ
คือ เส้นบุกอะสำหรับเตยนะเตยมักจะใช้เส้นบุกในการลดความอ้วนสำหรับตัวเองเสมอเลย
ต้องบอกว่าเส้นบุกอะครับก็เป็นหมวดของแป้งคาร์โบไฮเดรตแต่ร่างกายย่อยไม่ได้พอร่างกายย่อยไม่ได้ทานเข้าไปแล้วอะมันก็เลยผ่านไปถึงลำไส้แล้วก็กลายเป็นสารที่มีประโยชน์อย่างเช่นเป็นลักษณะของพรีไบโอติกซึ่งเป็นประโยชน์กับตัวแบคทีเรียที่อยู่ในท้องขณะเดียวกันมันก็ดูดน้ำบวมน้ำทำให้เราอิ่มได้เร็วมันก็ช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้เพราะเราทำให้เราไม่ต้องทานมากนะฮะ
อืม ใช่ เสร็จแล้วเราก็ใส่สาหร่ายผงองุ่นเข้าไปเพิ่มความเค็ม
ต่อไปก็เป็นมะเขือเทศเนาะอันนี้ผิวสวยฉันรู้
ตบท้ายด้วยมะเขือเทศ อันนี้
มีวิตามิน เอ ด้วยนะครับใน
อืม
ในการทำให้สายตาดีนะครับแล้วก็มีไลโคปีนในการชะลอความเสื่อมของของเซลล์ต่างๆในร่างกายด้วย ก็คือเยาว์วัยนั่นเอง
เราก็ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ เพื่อทำให้จานของเราสวยงาม แล้วเราก็ได้สารอาหารครบถ้วน แล้วเราก็ได้อร่อย ที่สำคัญที่สุดคือปลาดุกค่ะ
นี
โอเค่ปลาดุกมีโปรตีนนะครับ
ปลาดุกย่างใช่
นางเอกหรือว่าพระเอกของเรื่องนี้นะคะ
อร่อยมากด้วย หอมแล้วก็อร่อย่แล้วก็ลีน
ใช ปลาดุกเนี่ยนะครับนอกจากมีโปรตีนนะใครหลายคนอาจจะไม่ทราบว่ามีโอเมก้าสามคล้ายๆกับสิ่งที่เราอยู่ในปลาแซลมอนแต่เป็นอาหารไทยเลยนะครับเป็นของไทยอยู่ในแม่น้ำอ่า
เสร็จแล้วง่ายมากเลย แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นี้เราทำอาหารเราทำอาหารที่รสชาติแล้วเรายังดูหน้าตาด้วย
อ่าครับ อ่าโอเคเราทำยังไงดีครับ
แล้ว เราต้องมีสลัดจัดจานมีไข่ต้มมาเพื่อทานด้วยกันกับตัวนี้ค่ะ เราจะได้สารอาหารที่ครบถ้วนและอร่อย
โอเคดีมากเลยอ่า
นี
มาค่ะนี่
น้องอังมา
่
เลยค่ะ
พอดี
อ่าขอบคุณนางมากค่ะ
พูดถึงก็มาเลยนะคะ อันนี้เราจะมาเพิ่มโปรตีนไฟเบอร์กันนะคะ
อ่า ได้ เดี๋ยวเรามาใส่จานกัน อ่า ทีนี้เราจัดจานสวยงามแล้วเราตบท้ายด้วยของที่สำคัญเลย
อืม อะไรดี
Flax seed ค่ะ
อ๋อ
นี่
flaxseed เนี่ยก็เป็น dressing ที่ดีแล้วก็มีโอเมก้าสามด้วยนะฮะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูเหมือนจะแค่ตกแต่งแต่จริงๆมีคุณค่าทางสารอาหารมี
อืม
วิตามินและแร่ธาตุด้วยนะครับ
ใช่ ทำให้เพิ่มคุณค่าไปอีกนิดนึงค่ะ
อืม
ใครจะรู้ว่าการที่เราใช้สาหร่ายมาช่วยความเค็ม ใช้หญ้าหวานแทนความหวาน เราจะทำให้จานนี้แคลอรี่ลดลง
ต้องบอกท่านผู้ชมทุกคนนะฮะว่าอันนี้ดีต่อในเรื่องของการควบคุมความดันด้วยเพราะว่าสารควบคุมความดันอยู่ในผักและผลไม้พวกเราทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นช่ายหรือว่าพริกหรือว่าส่วนต่างๆหอมแดงด้วยเช่นเดียวกัน
สำหรับเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่ไม่ต่างจากชานมไข่มุกทั่วไปเลยค่ะ รู้สึกว่ารสชาติไม่ได้แตกต่าง มีความกรุบกรุบของเม็ดบุกนะคะ อาจจะแตกต่างจากชาไข่มุกนิดเดียว แต่ว่ามันแบบเคี้ยวเพลินได้เหมือนกัน ก็คือถือว่าให้ผ่านค่ะ ปรุงได้รสชาติแบบดีมาก
จานนี้นะคะ วิธีการทานที่ให้อร่อยที่สุดน่ะก็ต้องพยายามเอาทุกอย่างในจานมาอยู่ในคำเดียวกันค่ะ ทั้งเส้นบุก ทั้งสาหร่าย ทั้งปลานะคะ เพราะจากสาหร่ายและปลาเนี่ยจะช่วยทำให้คำคำนี้มันกลมกล่อม มันเค็มกำลังดีค่ะ
ผมว่ารสชาติของอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า มีความเรียกว่าความหวานแต่ไม่ได้มาจากตัวน้ำตาลเวลาที่เราทานเราจะรู้สึกว่ามันดีต่อสุขภาพเราแล้วก็ทำให้เราไม่อ้วนด้วยผมว่าจานนี้ดีต่อสุขภาพครับ
มาถึงที่เราชิมเมนูอาหารต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราปรับเปลี่ยนวัตถุดิบแบบนี้มันจะลดน้ำหนักได้จริงไหมและแคลอรี่เนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่ แน่นอนค่ะว่าต่างแค่สิบหรือห้าแคลเราไม่ทำแน่นอน มันต้องต่างเยอะหลายร้อยแคล เดี๋ยวให้คุณหมอนะคะ ช่วยบอกแคลอรี่และโภชนาการต่างๆให้ฟังค่ะ
ครับก็อันนี้เราเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับก็ไม่เคยคิดว่าเราจะสามารถเอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาทำเป็นอาหารแบบนี้ได้โดยปกติก็จะอยู่ประมาณสักเกิน เจ็ดถึงแปดร้อย แคลอรี่ ในแต่ละจานใช่ไหมแต่ตอนนี้เหลือประมาณสัก สี่ร้อยยี่สิบ แคลอรี่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอาหารหนึ่งมื้อที่ให้พลังงานที่ดีแล้วก็ย่อยง่ายแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาโรคอ้วนได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ประมาณ สี่ร้อย แคลอรี่ชาไข่มุกเนี่ยในอันนี้ที่ใส่ผงบุกก็จะมีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่ครับเหมือนเท่ากับข้าวประมาณแค่หนึ่งทัพพีครึ่งโดยประมาณนะครับฉะนั้นถ้ารวมๆกันไปแล้วเนี่ยก็ประมาณสักห้าร้อยแคลอรี่นิดๆก็เท่ากับอาหารหนึ่งมื้อเนาะ
เรียกได้ว่ามัน save แคลสุดๆ แบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ เพราะบางทีเราทานอะไรเนี้ยเรายังไม่ได้อาหารหลักอีกหนึ่งจานเลยนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาที่เชฟค่ะ
ใช่ ก็เป็นหลักการที่สำคัญในการใช้ชีวิตของเตยด้วยนะ เพราะว่าเวลาเตยอยู่บ้านเนี่ย หรือว่าเวลาใช้ชีวิตปกติเนี่ย เตยต้องชิมขนมเยอะเพราะทำร้านขนม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปรับเปลี่ยนอาหารการกินมาว่า อย่างวันนี้เรากินอาหารลีน อาหารคลีน เราก็ได้แคลอรี่น้อยหน่อย เพื่อวันข้างหน้าหรือเพื่อวันที่ผ่านมาของเราได้
เอาละค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะรักสุขภาพแบบนี้กับเรานะคะ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอาหารให้มันจืดชืดไม่อร่อยนะคะ พบกับเราได้ค่ะ รายการจานนี้ดีจังนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ Facebook นะคะ อย่าลืมนะคะ จานนี้ดีจังค่ะ สะกดตรงตัวง่ายๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะกับเมนูจานนี้ดีจัง
จานนี้ดีจัง
วันนี้เนี่ยนะคะสังเกตเห็นเวลาเขาไปวัด นั่งที่พื้นปุ๊บจะกราบจะลุกจะนั่งก็รู้สึกติดติดขัดขัดไปหมดนะคะ เนื่องด้วยปัญหาสุขภาพของคุณแม่ด้วย แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีจังเลยค่ะ น้องมีเคล็ดลับอะไรบ้างคะ พี่จะได้เอาไปดูแลคุณแม่พี่บ้าง